มาแล้วมาแล้ว รีวิวโต๊ะนี้หน่อยนะคะ เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ดูจากอาหารสิคะไม่น่าจะไม่เหลือเลยค่ะ
โอ้ อันนี้นะคะ อดีตเคยเป็นแกงจืดเต้าหู้ ก่อนหน้านี้อันนี้เคยเป็นขาหมูมาก่อนนะคะตอนนี้ ทุกคน เป็นไงล่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เออ เดีย
กี่คะแนนคะอาหารวันนี้
10 เต็ม 10เลยค่ะ
เลยเหรอคะ
เออทำแผงไหมทำแผงไหมทำแผงไหม
เออไหมคะ เป็นไงคะ อาหารอร่อยไหมคะ
อันนี้คนสวยนะคะหลานสาวคน้สวยค่ะ
ได ค่ะ อร่อยค่ะ กินกันใหญ่เลย นี่หน้าตาของหวานเราวันนี้นะคะ
ไม้
โซจึ้งโซจึ้ง ไงคะนะคะ
ถามป่ะ
อร่อย อร่อยทุกคน นี่นะคะ แขกเหลือก็ทานกันแบบว่า จุใจกันไปเลยทุกคน นี่อีกวงหนึ่งนี่วงกลางทุกคน อร่อยมาก
ค่ะ
รีวิวอาหารวันนี้หน่อยค่ะ
ในโทรศัพท์
เป็นไงบ้างคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยอะไรอะไรให้คะแนนอะไรอร่อยคะ
ทุกอย่างเลยค่ะ ให้คะแนนเหรอคะ
ว่ามาว่ามา
น้ำพริกค่ะ น้ำพริกค่ะ
ไหนคะไหนคะโอ้โหอันนี้นะคะ
น้ำพริกนี่ค่ะ น้ำพริกค่ะ อร่อยค่ะ
โอ้แน่นอนที่สุด
เนี่ยค่ะ
แน่นอนที่สุด
รองลงมาน่าจะเป็นขาหมูอะค่ะ
โอ้โห จานนี้นี่ค่ะ
ค่ะ
อดีตเคยเป็นขาหมูมาก่อน
ค่ะเกลี้ยง ค่ะ เคยเป็นขาหมูอะตอนนี้เกลี้ยง้แล้วค่ะ
โอ สองจานเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เลิศมาก เลิศมาก มีผลไม้ด้วยทุกคน
ผลไม้โอ้โหอร่อย
แน่นมากเลยค่ะ
หวานมาก อร่อยทุกอย่างชื่นใจ
ชื่นใจเลย กับข้าวเป็นไงคะวันนี้10 10 10ไหม
กินไม่เบื่อ ไม่รู้มาจากสวนไหน ไม่รู้สวนไหนอะแต่อร่อยมาก
<laughs> โอเค
แต่พี่มีกับข้าวในยายสุ
อันดับหนึ่งค่ะ เห็นไหมคะ
ใช่
เราไปดูกันมาแล้ว
ในจอมทอง13
ใช่ ที่หนึ่ง ที่หนึ่งขอบคุณค่ะ
ใครมีงานก็เรียกเยสุได้นะคะ
นี่เลยเห็นไหมคะ ฝากเลย ฝากเลย
ฝากเยสุด้วยคนหนึ่งค่ะ
ฝากยายสุด้วยนะคะ อันดับหนึ่งของเรา นี่ก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆนะคะ ของงานทำบุญ100 วันของคุณลุงธนิตศักดิ์นะคะ ตอนนี้ทุกคนก็ทานอาหารกันใกล้จะอิ่มแล้วนี่คนนี้แม่งานอีกหนึ่งคนนะคะ พี่อ้อทานข้าวหรือยังคะ
ทานแล้วค่ะอิ่มแล้วค่ะ
อิ่มมากกับข้าววันนี้เป็นยังไงคะ
อร่อยมาก
อร่อยมาก ให้คะแนนอะไรอันดับหนึ่ง ให้คะแนนอะไรอันดับหนึ่ง ทุเรียน <laughs> อันนี้อันดับหนึ่งจริงต้องให้นะคะ นี่พี่อ้อก็เป็นแม่งานวันนี้ช่วยด้วยนะคะ นี่นี่นี่ น้ำพริกน้ำพริกน้ำพริกเออเลิศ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 นี่พี่ต๋องมาแล้วพี่ต๋องมาแล้ว มาค่ะมาค่ะ
ไม่ถูกทุเรียนกัน
อันนี้ก็จะเป็น แก๊งสาวๆนะคะล้างจานงานบุญนะคะ เลิศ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  โอเคค่ะทุกคน นี่นี่นี่ยังไม่อิ่มนะครับ ยังไม่อิ่ม
ตบหวาน
ตบหวานตบหวาน
กินข้าวต้องกินหวาน
ข้าวต้องหวานด้วย เอาละเอาละโอเคสำหรับวันนี้ก็จะต้องลาไปก่อนอ่ะปิดหน่อยครับ ปิดนะครับฝากหน่อยครับ
เก็บตกค่ะ เก็บตกจะได้ค่ะ
โอ้โห นี่นะครับ ยังไม่อิ่ม
จะได้ค่ะจะได้
ไปแล้วนะคะ วันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายหน่อยค่ะจ้าปิดกล้องปิดกล้อง
อยู่ในหม้ออยู่